นี่ก็เป็นอีกมุม หนึ่งฮะ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
ร้านกาแฟด้วย
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
นี่ครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบาย
I thought I would never be fine.
เราออกมาจาก
I strive just to say I'm alright.
แม่ลูกสวัสดีค่ะ เรา ออกจาก
And for the first time
ที่พักของเราฮะ หลังจากนอนอยู่ที่นั่นมา2 คืน วันนี้พากันมาที่ที่ ไม่เคยมาเนาะมาชลบุรีตั้งหลายที่หลายหน เขาบอกว่าเราจะไปที่แกรนด์แคนยอน
แล้วต้องใส่แมสอีกเหรอเขาสาดน้ำสงกรานต์กันเขายังไม่ใส่แมสเลย
อ๋อแดดมันเผา
ตอนนี้ สาวๆก็แต่งองค์ทรงเครื่องเพื่อ ป้องกันแสงแดด ไปแกรนด์แคนยอนนี่ก็คือต้อง ยังไงนะเฮีย กลางแจ้งใช่ไหม adventure
จัดไปอาจารย์
adventure จอดรถตรงนี้ฮะ เสียค่าจอด20 บาท
ไอ้ใบเมื่อกี้เขาบอกเป็นรถค่ากาแฟได้10 บาทอ่ะ
นี่เหรอฮะ
รถกาแฟได้ 10 บาท
รถค่ากาแฟ รถกาแฟที่ไหน
ที่ข้างในฮะ
ข้างในเนี่ย
ครับ รถได้10 บาท
คน
ร้านไหนเอาร้านนี้เหรอ
สาวๆเขาพร้อม แต่ว่าคนที่ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องทาครีม ทาลิปสติก มากกว่าใครเนี่ยฮะคนนี้ <laughs> เขาบอกว่าเดี๋ยวเอาไปรถซื้อกาแฟ
เนี่ยร้านนี้เนี่ยนี่ร้านนี้เก็บไว้ก่อนดูร้านนี้
ร้านนี้ เดี๋ยวเรากลับมาแล้วเราฝากไว้ นี่ครับปั๊มไว้
เอาอย่าไปไว้ข้างในเดี๋ยวมันหาไม่เจอ
เห็นไหม ได้ยินไหม
เอามาฝากที่เขานี่
ได้ยินไหม <laughs> อ่ะไปครับ มีรถไฟมาด้วยอ๋อ แกรนด์แคนยอน มีรถไฟผ่าน จากที่ดูเขาบอกว่าเป็นเหมืองเก่าใช่ไหม เป็นเหมืองร้าง เป็นเหมืองร้างแล้วก็ร่องรอยนี่คือการระเบิดหิน เขาระเบิดหินก็เลย เกิดเป็น ความสวยงาม ของสถานที่ ไปเดินไป เดินไปเรื่อยๆบอกว่าประมาณ100 เมตร แกรนด์แคนยอนยินดีต้อนรับ นี่ เหมืองเก่าลับสุดอันซีนจุดเช็คอินใหม่จังหวัดชลบุรีครับเพื่อนๆครับ เราผ่านตรงนี้เป็น จุดต้อนรับ มีขายน้ำ ร้านกาแฟย่อยๆมีอาหารตามสั่ง เดินไป โดโดยอมแพ้ ไปนั่งรออยู่นู่นฮะ ไปเดินไป นู่น ก็เห็นเป็นความเวิ้งว้าง ของภูเขาที่ถูก ระเบิดนะ ประวัติโดยสังเขปแกรนด์แคนยอน ชลบุรีเริ่มตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย ประกอบอาชีพทำหิน ตีหินขายให้กับผู้รับเหมา ทำถนนหนทาง ทำมือสมัยนั้นไม่มีเครื่องมือเครื่องทุ่นแรง พัฒนามาเรื่อยๆจน ตอนหลังใช้เครื่องจักร ก็เลยเป็นเหมืองหิน แล้วก็เมื่อก่อนก็มีเป็นไร่สับปะรด เป็นไร่สับปะรดแล้วก็ นี่ ฮะบรรยากาศ เหมือนกับเป็นสระมรกตเขามีเชือกกั้นนะฮะไม่ให้เข้าไป อ๋อรถไฟนี่ก็คงจะ เมื่อกี้มาเป็น อะไรล่ะเป็นน้ำมันนะ บรรทุกน้ำมันแต่นี่เป็น บรรทุกของคง ไม่มีผู้โดยสารเนาะ เป็นตู้คอนเทนเนอร์ล้วนๆ เพื่อนๆ มาชมบรรยากาศ เราไม่เดินไปตรงนู้นล่ะ เขียวๆสวยๆตรงนู้นน่ะ หรือว่าต้องเข้าทางร้านกาแฟเมื่อกี้
เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนู้น
จริงๆเราควรจะไปตรงนู้น
ใช่
ใช่ไหม ก็คือตรงร้านกาแฟเมื่อกี้หรือเปล่า
น่าจะใช่ มันมีป้ายเขียนร้านกาแฟอยู่
ไปบอกทางนู้นดีกว่าว่า ไม่ ตรงนี้ก็คงจะเห็นแค่บรรยากาศอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปตรงนู้นจะได้เห็น เป็นร้านกาแฟเพื่อนครับ ใช้กล้องนี้ พื้นที่อันตราย เพราะว่ามันเป็นหน้าผาเนาะ เป็นหน้าผา ครูตั๊กกับพี่โดโด้ หลบมุมหลบ แดดแล้วครับ เรื่องแดดเรื่องร้อนครูตั๊กไม่ค่อยสู้ แต่เดี๋ยวเราคงไปมุมนู้นฮะ นู่นมุมนู้นอ่ะ เหมือนกับเป็นวิวสวยงาม อาจจะต้องไปเป็นตรงร้านกาแฟหรือเปล่า มีพื้นที่เขียวๆอยู่ตรงนั้น ชมวิวกันครับเพื่อนๆ นู่น เดี๋ยวเราต้องไปตรงนู้น นู่น ตรงนู้นเขามีบรรยากาศสวยงาม มีน้ำตกด้วย มีร้านกาแฟด้วย ซูมเข้าไปครับ เดี๋ยวเราต้องไปตรงนู้นเนาะ ตรงนู้นน่าจะสวยงาม เดี๋ยวค่อยตามไป ฮะ เดี๋ยวลองถามเขา <laughs> รออยู่ที่ร่มตรงเมื่อกี้ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งฮะ
ตรงนู้นด้วยนะอีกมุมนึง ถ่ายมาแต่ว่า
ใช่
ถ่ายแบบเรียงๆกันได้ไหมอ่ะ
มีเจดีย์ มียอดเจดีย์อยู่ตรงนู้น กับมีวัดมีเจดีย์อยู่ตรงนู้น แต่คงไกลฮะ เดินไปไม่ถึงหรอก
โอเค ห่างๆกันเนี้ยสวย นะอุ้ยสวย
อืม คนถ่ายต้องเขย่งด้วย ถ่ายต้องโพสท่าด้วย
เดี๋ยวไอ้เอ๋ยบอกฮอนฮอนฮอน
ได้โอ้มีแต่คนหล่อ
เดี๋ยวไอ้เอ๋ยบอกฮอนฮอน
ท็อปเธอจะต้องเขย่งนิดนึง
ฮอนไอ้ท็อปตัวมันเตี้ยมันต้องกระโดดตาย
เพื่อเขา ขามจะได้
วิวสวยต้องใช้โดรนขึ้นไปถ่าย ถึงจะเห็นวิวข้างบน แต่ตอนนี้ไม่เห็นหน้ากล้องกดไม่ถูก
จับเหล็กเริ่มร้อนแล้วไหมครับ ดูที่เหล็กมันร้อนไหม
แกต้องขยับมาหน่อยนึงป่ะคนไทยกันนับนะเด้อ1
เนี่ยเหล็ก มันร้อน
2 3นั่นน่ะ เจ๊ก็ขย่งหน่อยมันก็ไม่เห็นมากหรอก
ไปเดี๋ยวเราไปตรงนู้นนะต้องถามเขาไปยังไงตรงนู้นนะ ไปเดี๋ยวเราไปชมวิวตรงนู้นกันครับเดี๋ยวหาทางไปก่อนครับเพื่อนๆหมดแรง หมดแรง เราหาทางไปฝั่งนู้นกันคุณเอิญ ตรงนู้นน่ะเราจะไปยังไงอะถามเขาไหม
ได้ หรือว่ามันน่าจะเป็นทางเดียวกันนี่แหละกับร้านที่เราจอดรถเมื่อกี้มันก็
แล้วมันมีทางตรงเข้าไปอีกนะ
หรือเปล่า
ไปถามเขากัน เพื่อนมีมุมหนึ่งเหมือนเป็นชายหาด ถ้าเราลงไปตรงนั้นได้นะนี่ เป็นชายหาดเลยนะน่ะ เล่นน้ำได้ ชายหาดเล่นน้ำ ไป
300 ค่าเข้า
อ๋อที่เห็นที่เรามองไกลๆไปเนาะ
รับแลน300คนละ300
อ๋อ แต่ก็คงจะสวยงามมากแหละถึงได้มีคิดค่าเช่า แต่ว่า เรา คงไม่ได้ไปเนาะเรามาที่นี่ แกรนด์แคนยอนคาเฟ่ ก็ไม่ได้ไปลัฟแลนด์ <laughs> ใครคุณตู่เหรอ <laughs> คุณตู่เหรอ บอกโดบเม็ดขนุนไหม เออเรียกมาโดบเม็ดขนุน เขามีไอติมฮะเดี๋ยวทานไอติมดีกว่า เข้ามาดูในร้านนี้กันอ๋อ มารับแอร์ เออดียังไม่ค่อยมีคน ร้านกาแฟ มีไอศครีม มีของทานเล่นโอ้ครัวซองน่าทาน เมนูใหม่ต้องลอง มี มีน้ำใบบัวบกไหมครับ ไม่มี นึกว่าเขียวๆนี่น้ำใบบัวบก
เมนูใหม่ต้องลองนี่ชา
ผมไป
เขียวมะนาว
ร้านกาแฟไปที่ไหนเนี่ย
ชาเขียวมะนาวน้ำผึ้งสับปะรดนี่
เอา ฮะฮะ
น้องของพี่เอาอเมริกาโน่ไม่หวาน
เออ
แล้วก็ครัวซองชิ้นหนึ่ง เอาที่ไม่หวานอ่ะมีอะไร มีครัวซองใช่ไหม
นี่ให้ดูเมนู
แล้วใครเอาอะไรนะ เดี๋ยวคิดเงินรวมทีเดียวเลย อ่ะเอาอะไรอาจารย์
อ่ะครับมาสั่งกาแฟจ้า
เอามาดู
ครูตั๊กครูตั๊กมา
สั่งอะไรเอา
สั่งอะไรเร็ว นี่ฮะ ผมไปที่ไหนก็จะเชียร์ให้เขามีเมนูน้ำใบบัวบก
เอาชาเขียวนมเย็น
เมื่อกี้ของผมสั่งไปโอเคยังเมื่อกี้เนี่ยเมนูลองใหม่อ่ะ กดไปยัง
ตัวนี้เหรอคะ
จ้ะ
หนึ่งแก้วนะคะ
จ้ะจ้ะ
เอาของพี่โดชามะนาว
แล้วก็เค้กกาแฟไงคุณ
ชามะนาว
คุณเค้กกาแฟเค้กกาแฟชิ้นหนึ่งให้ เค้กกาแฟให้โดโด้
เป็นก็คือสมองเลยเอามะม่วงปั่น
สั่งยัง
จริงเปล่า
สั่งยัง
ตรงนี้เขาอาจจะแบบ เขาอาจจะไม่อยากให้เราไปเขาอาจจะหลอกเราเปล่า
ไม่ใช่ไปเป็นลมในรถแล้วเหรอเนี่ย
ไปดูเลยไปดู
ใคร
หรือว่าเขาแอบคุยกับสาวเปล่า
เออ
<laughs> ไม่แอบกินเม็ดขนุน ไปแอบกินเม็ดขนุนกลัว กลัวคนว่ากินของหวาน
เอาสั่งครบยังเขาสั่งยัง
ก็มีไอศครีมด้วย มีไอศครีมด้วยครับ
แล้ว อาจารย์สั่งยัง
ผมสั่งแล้วครับสั่งแล้ว
ครูตั๊กอะไรสั่งหมดแล้วใช่ไหม
สั่งแล้วครับสั่ง
อ่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงกาแฟฮะ
เพราะว่าอะไร สวยๆถ้านั่ง ถ้าถอดแมส
ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับอันนี้เป็นคำบอกเล่าของ คนที่เราไปถามตรงจุดจอดรถนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงยังไงเพื่อนๆก็ลองหาข้อมูลอีกทีนะครับ ว่า พอมาตรงนี้ปุ๊บผมเดินไปดูวิวทิวทัศน์ตรงนู้นก็เห็น อีกที่หนึ่งเป็นมุมไกลๆสวยเห็นมีน้ำตกน่าจะชื่อว่าลอฟแลนด์ แต่ว่า พอถามว่าไปทางไหนเราก็ไปถามคนตรงนี้ครับว่าไปทางไหน เราจะไปตรงนู้นสวยดีก็มีผู้บอกว่า มันมีค่าเข้า ท่านละ300 บาทอันนี้ผมไม่ได้ยืนยันนะ ช่องโดโด้พาเที่ยวไม่ได้ยืนยันนะครับเป็นคำบอกเล่าแต่จริงไม่จริงอะไรยังไงFC ที่ทราบก็คอมเมนต์มานะครับ เพราะเรามากัน8คนถ้าเข้ากันทุกคนคนละ300ก็คงจะ หนักอยู่พอสมควรแต่ไม่ยืนยันต้องบอกเพื่อนๆก่อนไม่ยืนยันเดี๋ยวคลิปออกไปหาว่าไป อาจจะไม่ใช่ความจริงหรือเป็นความจริงยังไงก็เพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับนี้ก็บรรยากาศดีครับ ชื่อว่าร้าน Canyon Coffee ใช่ไหม Canyon แกรนด์แคนยอน Coffee เขาชื่อว่าร้านแกรนด์แคนยอน Coffee ฮะ ก็ดีเหมือนกันตรงนี้ไปเหมือนกับ ไปร้อนๆแล้วก็ได้มาในที่เย็นๆอ๋อตรงนี้แอร์ไม่เย็นนะย้ายไปนู่นใช่ไหม ไปย้ายไปตรงนี้ พี่โดสั่งอะไร พี่โดสั่งอะไรเมื่อกี้ ชาอะไร
เป็นชามะนาว
กับเค้ก
เค้กช็อกโกแลต
เค้กช็อกโกแลตนะเค้กกาแฟได้ไหม
เค้กกาแฟ
โอเคไหม
นะครับ
โอเคไหมโอเคไหม
นะครับ
โอเคครับ คุณตั๊กสั่งอะไรไป คุณไม่ร้อนหรอกคุณไม่ได้เดิน <laughs> คุณนั่งเฉยๆ นางแบบถ่ายรูปกัน
ตรงนั้นแอร์ไม่เย็นอาจารย์ตรงนี้เย็น
ย้ายไปตรงนู้นครับ ไม่ไปรับพี่ชายคุณจากรถเหรอเขาไม่มาจริงเหรอ ก็ลูกค้าเริ่มเข้ามาเยอะแล้วครับเมื่อกี้ไม่มีคนเลยครับ คนมาเที่ยวพอเที่ยวแล้วก็ร้อนก็ต้องเข้ามา ที่นี่ พี่ท็อป เนาะเราต้องบอก FC ว่าเราไม่ยืนยันนะข้อมูลที่เขาบอกว่าไปตรงนู้นแล้วเก็บคนละ300เดี๋ยวเกิดไม่เป็นความจริงออกคลิปไปจะเสียหายกับทางร้านตรงนู้น แต่ถ้าจริงไม่จริงยังไงก็ FC ที่เคยไปก็ ช่วยคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับ ไปไหนต่อหาข้อมูล ตกลงลุงตู่ไม่เดินมานี่จริงเหรอ นอนในรถแล้ว นี่ฮะ นี่คือร้านของเขา ไม่ใช่เพราะว่าเดินนะเพราะว่าเมื่อคืนใช่ไหม <laughs> เขามี คนแอบถ่ายรูปเนี่ยฮะเราแค่เราเดินเข้าไปไม่ถึง10 นาทีใช่ไหมคุณท็อป เขามีรูปใส่กรอบมาให้เรียบร้อยขอดูหน่อย เขามีรูปใส่กรอบมาให้เรียบร้อยอ่ะเหมือนกับเขาไปแอบถ่ายเราเท่าไหร่ฮะเฮีย
150
150 บาทเนาะพร้อมกรอบเนาะ แต่ตรวจดูแล้วไม่มีรูปผมใช่ไหม
ไม่มี
<laughs> เขาบอกไอ้คนนี้มันคงจะแต่ผมหันหลังคงจะหันหลังให้เขาตลอดอ่ะเขาก็เลยไม่ได้ถ่าย แม่ลูก ได้แล้วผมลองสูตรใหม่ของเขา อะไรเห็นบอกผสมอะไรหลายอย่างไม่ทราบ แอบถ่ายแม่ลูก แอบถ่ายแม่ลูก พี่โดทานเค้ก นี่ของพี่โดใช่ไหมชามะนาวใช่ไหมอ่ะชามะนาว นี่ฮะของผมเขาบอกอะไรสูตรใหม่อะไรสักอย่าง โดกินเค้กอะไรเค้กกาแฟ กินช้าๆครับกินช้าๆ เค้กกาแฟเขาท็อปปิ้งด้วยอะไรอะคุณ
ราดน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งแล้วข้างบนนี้เป็นอะไรอะ ถั่วเหรออัลมอนด์ เดี๋ยวเอาช้อนให้พ่ออันขอชิม ขอชิมหน่อย ชิมนิดนึง อืม อืม อร่อย อัลมอนด์ ครัวซองอะไรหน้าอัลมอนด์เหรอ ไม่ใช่อัลมอนด์ เป็นอะไรอะ เม็ดอะไร มันจะเป็นชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวฮะ <laughs> ไปชิม ครัวซองอัลมอนด์ กรอบหอม มีครัวซองเนยสด เขาอุ่นร้อนๆ ไม่ร้อนหรอกอุ่นๆอร่อยหอมครับ ต้องเอามีดหั่นเลยอ่ะทำสิทำสิทำสิทำเป็นไหม <laughs> อย่างนั้นเหรอทำเป็น ใช้ส้อมใช้ส้อม ดูช้าๆ แสดงว่า ครัวซองก็อร่อยขนมก็อร่อย เฮียเขาไปดูขนมเพิ่มแล้ว แต่ครัวซองก็อร่อยเนาะ เอา รถหาย <laughs> นี่ คุณตู่แอบ ขับ มาอยู่ตรงนี้ฮะ ไปดูอาการหน่อยสิ คน เมาแดดหรือเมาอะไร แห้งแดดหรืออะไร อะไรนะอ่อนอะไรนะ ทำไมนี่ขนาดไม่ไหวเลยเหรอ ไม่ไหวเลยเหรอ คุณตู่ ตำเต็มโต๊ะ จันเขาเปลี่ยนชื่อเป็นจันจันตำเต็มโต๊ะบ้านค่าย บ้านค่ายปะไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงฮะ ไป คุณท็อปปะ ก็เพื่อนๆครับเดี๋ยว เราดื่มกาแฟอะไรกันเรียบร้อย แต่ว่าติดใจ ปลากุเลาฮะเรามาประมาณย่านนี้แล้ว ก็จะพาชาวคณะไปทานปลากุเลา ที่ร้านจัน ตำเต็มโต๊ะครับเพื่อนๆ ไปติดใจแต่เดี๋ยวไปสั่งเมนูอะไรที่แปลกๆแหวกแนว ของร้านคุณจันตำเต็มโต๊ะบ้านค่ายระยองฮะ คลิปนี้คงเท่านี้นะครับครูตั๊ก
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปไหน
ร้านจันตำเต็มโต๊ะค่ะ
พา FC หรือว่า
เพราะว่ามันมีหลากหลายอาหารแบบไหนลองมาแล้ว
พาชาวคณะของเราไปชิมอาหาร
ใช่ อาหารร้านคุณจัน
รสชาติพื้นเมืองของชาวระยองโดสวัสดีครับ
แซ่บ
สวัสดีครับ
พี่ท็อปบ๊ายบาย FC หน่อยบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ โอ้ยร้อนร้อนฮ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 ้อน
พี่ท็อปก็ต้องชอบอยู่แล้วอาหารแบบนี้